เด็กสมัยนี้ มันต่างจากยุคเราจริงๆ หายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ออกไปร้องเกะค่ะหลวงพ่อ
อุ้ย โยมซิน ไม่ต้องใกล้อาตมาขนาดนั้นก็ได้
ขอโทษค่ะ ลืมตัว ให้หนูจัดการกับเด็กพวกนั้นเลยดีไหมคะ
ไม่ต้องหรอก แต่ถ้ามันมากกว่านี้เนี่ย ก็แล้วแต่โยมซินเลยก็แล้วกัน
ค่ะ
เธอโยกอยู่ในฟอร์
ซ้ายขวาซ้าย
เธออยากโดนสุดยอ
ขวาซ้ายขวา
สนุกกันมากไหม
คือสนุกกันในกันนี้ สนุกอยู่วะ พวกมึงไม่สนุกกันเหรอ อุ้ย โป๊ะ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 แตก
อาตมาละเหนื่อยแทนพ่อแม่พวกโยมจริงๆ สอนยากสอนเย็น เตรียมตัวทำวัตรเย็นกันได้แล้ว
ฮะ
เฮ้ย ทำวัตรเย็นอีกแล้วหลวงพ่อ ผมหิวอ่ะ หิวป่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
หิวไหม หิวไหม
ถือศีลแปดน่ะ เขาไม่กินข้าวเย็นกัน ถ้าหิวมากแล้วก็น้ำปานะนู่น
ฮะ น้ำปานะ น้ำปานะนี่มันเหมือน น้ำปานามา แอ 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 อาปานามา
สำรวมกันหน่อยเด็กๆ
สำรวม สำรวมเป็นน้องสำรวย สำรวยเป็นน้องสำรวม สำรวม โอ้ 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 โอ้ย ลืมตัวอีกแล้ว
รวมดิ
คืนนี้ได้สนุกแน่
โอ๊ย โอ๊ย ปวดท้องว่ะ นอนไม่หลับเลย หิวชิบหาย เอ๊ะ มึงไม่หิวเหรอวะ
กูหิว หิวจนไม่มีแรงจะพูดแล้ว แม่งเอ้ย เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านวะ โอ้ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรวะ เอ๊ะ เอ๊ะ เสียงอะไรวะ